สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการทำเค้กช่อดอกไม้ด้วยหัวบีบ สอง ดี นะคะ ในคลิปนะคะก็จะเป็นเค้กวิปปิ้งครีมนะคะ ผสมสีน้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ก็สามารถผสมสีได้ตามใจชอบนะคะ ถ้าหัวบีบนะคะเขาเลอะก็ให้เช็ดด้วยทิชชู่นะคะกลีบดอกเขาจะได้มีความคมนั่นเองนะคะ มือใหม่หัดบีบนะคะ ก็ต้องฝึกบีบบ่อยๆนะคะ เว้นช่วงให้กลีบดอกเขามีความคมนะคะ ไม่ใช่ว่ามืออยู่ระดับเดิมนะคะ ก็ต้องวาดออกด้านข้างเหมือนเป็นเขียนเลขหนึ่ง เลขหนึ่งออกขยายด้านข้างเองนะคะ วงกลม วนออกอะค่ะ ในคลิปจะเป็นเค้กขนาด สอง ปอนด์นะคะ หลังจากนั้นครูก็จะใช้เทปใส จริงๆเทปใสมันมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ ด้านล่างแล้ว ความสูงเขาไม่พอครูก็เลยเอาอีกอันหนึ่งนะคะ มาคาดประกบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้กระดาษไขนะคะ เวลาตัดก็คือตัดเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่า ผืนผ้านิดๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ หลังจากนั้นก็มาพับตามลักษณะ อย่างในรูปนะคะ แล้วก็เอาเทปใสแปะคาด แล้วก็แปะ ซ้ายขวานะคะ ถ้าใครชอบให้ดอกดูแบบว่าอลังการ เราก็จะแบบว่าตัดกระดาษไขให้มันดูใหญ่ๆ ถ้าคนชอบเล็กๆแล้วซ้อนกันหนาๆนะคะ ก็สามารถตัดกระดาษให้เล็กลงก็ได้นะคะ ก็ความถนัดของแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกัน ลองไปออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่า signature ของเราก็ได้นะคะ แปะบนไปค่ะ อันนี้คือชั้นแรกนะคะ ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองครูก็จะแบบใหญ่มานิดนึงนะคะ แล้วก็แปะสับวางไปนั่นเองค่ะ สวยงามอลังการนะคะ ใช้เวลาทำน้อยมากๆนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาบีบเป็นดอกกุหลาบนะคะ มือใหม่หัดทำก็ใช้ สอง ดี แบบนี้ก็ง่ายดีนะคะ
I can swear, I can joke,
อลังการมากๆค่ะ
I say what's on my mind. If I
สวยงามนะคะ สีแบบว่าหวานแหววมากนะคะ ครูจะไม่ได้ผสมสีให้เข้มมากนะคะ ให้ดูอ่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจเรียนคอร์สเค้กขั้นพื้นฐานก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์นะคะ มาดูรายละเอียดกันได้นะคะ นักเรียนหลังเรียนนะคะ จะได้เค้กทั้งหมดในภาพกลับไป ใช้เวลาเรียนเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะคะทำเพียงสองสูตรนะคะ ก็คือเนื้อเค้กสีขาวและเค้กช็อกนะคะ ก็จะได้เค้กตามในภาพนะคะ เป็นการใส่ไอเดียเข้าไปนั่นเอง รวมถึงเวลาทำขายจริงๆ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยช่างหลายสูตรนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ นักเรียนหลังเรียนนะคะ ติดปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามครูได้ตลอดนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ